รีวิวติดฟิล์มรถยนต์ MG หก ด้วยฟิล์ม สาม เอ็ม ABSOLUTE วันนี้นะครับก็มีรถยนต์ MG หก ซึ่งเป็นรถแนวสปอร์ตพรีเมียม แนวการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใคร เป็นรถที่ราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้นะครับไม่แพง ด้วยความต้องการของลูกค้าเนี่ยอยากได้ฟิล์มแบรนด์ระดับโลกและราคาต้องไม่แพงด้วย เราจึงแนะนำฟิล์มรุ่น สาม เอ็ม ABSOLUTE ซึ่งเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic เกรดถูกที่สุดของ สาม เอ็ม โดยสูตรวันนี้เราแนะนำเป็นสูตรติดแบบญี่ปุ่น ไล่สเต็ปโดยที่บานหน้าจะเป็นรุ่น สาม เอ็ม Ceramic เอ เอส สามสิบห้า ความเข้มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคู่คนขับก็จะเป็น สาม เอ็ม Ceramic เอ เอส หนึ่งห้า ความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายครึ่งหลังของตัวรถทั้งหมดเป็นฟิล์มรุ่น สาม เอ็ม Ceramic เอ เอส ห้า ความเข้มอยู่ที่ระดับสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของการติดฟิล์มแบบญี่ปุ่นแบบนี้ก็คือบานหน้าขับง่าย คู่คนขับก็ชัดเจนขับได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนด้านหลังกันร้อนได้ดีสุดนั่งสบาย เพื่อให้แน่ใจในฟิล์ม สาม เอ็ม ABSOLUTE Ceramic ว่าค่ากันความร้อนจะดีแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมีผลการทดสอบฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic ABSOLUTE จะมาแข่งกับ สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ รุ่นท็อปสุดของ สาม เอ็ม มาเปรียบเทียบกันเลยว่าค่ากันความร้อนจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามมาชมกันที่ห้องทดสอบฟิล์มได้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่ห้องทดสอบฟิล์มบริษัทไทย ซี แซด ฟิล์มนะครับ เพื่อที่จะทดสอบฟิล์มที่ติดบานหน้ารถยนต์ MG หก โดยฟิล์มที่ติดคือรุ่น สาม เอ็ม ABSOLUTE สามสิบห้า นะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือของเครื่องทดสอบนะครับ ทดสอบกับ สาม เอ็ม Ceramic รุ่นท็อปนะครับ นั่นก็คือ สาม เอ็ม ไอ อาร์ สามสิบห้า นั่นเองนะครับ ที่มีความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตัวไหนจะมีค่ากันความร้อนที่สูงกว่ากันนะครับ เดี๋ยวชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าอุณหภูมิของห้องนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัว สาม เอ็ม Ceramic ท็อปสุด ไอ อาร์ สามสิบห้า ไว้ที่ทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่ตัว ABSOLUTE สามสิบห้า นะครับ ไว้ที่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็กดปุ่มให้ความร้อนจากด้านบนลงสู่ด้านล่างนะครับ เพื่อทำการทดสอบฟิล์มกันได้เลยครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ อุณหภูมิก็สูงขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ด้วยทางด้านซ้ายมือ สาม เอ็ม Ceramic ตัวท็อปนะครับ ก็จะกันร้อนได้ดีกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับตัว สาม เอ็ม ABSOLUTE ตัวคุ้มราคาของ สาม เอ็ม นะครับ อ่ะตอนนี้ก็จบผลการทดสอบไปแล้วนะครับ ก็สังเกตได้ว่าตัว สาม เอ็ม ตัวท็อปนะครับ ตัว ไอ อาร์ นะครับ ก็มีค่ากันความร้อนดีกว่านะครับ แต่ว่าดีกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เรียกได้ว่าแทบจะเท่ากันเลยนะครับ คืออุณหภูมิของห้องเนี่ยสูงขึ้นไป ยี่สิบเก้าจุดแปด แต่ด้านขวามือตัว Absolute ตัวคุ้มราคานะครับ ขึ้นไปสูงกว่าเล็กน้อยคือ สามสิบ องศานะครับ ก็เรียกได้ว่ากันความร้อนพอๆกันเลย เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบผลการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับผลการทดสอบฟิล์มก็จะเห็นได้ว่าฟิล์ม สาม เอ็ม ABSOLUTE มีค่ากันความร้อนที่ใกล้เคียงกับฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ เรียกได้ว่าแทบจะไม่เห็นผลต่างของค่ากันความร้อนเลยทีเดียว จึงสรุปได้ว่าเป็นฟิล์มที่คุ้มราคาเป็นอย่างมากนะครับ ด้วยราคาก็จะถูกกว่านะครับ แต่ค่ากันความร้อนเนี่ยถือว่าใกล้ๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูผลงานการติดฟิล์มของทีมงาน ซี แซด ฟิล์มของเรากันได้เลยครับ สรุปจุดเด่นของฟิล์ม สาม เอ็ม ABSOLUTE สูตรแบบญี่ปุ่นไล่สเต็ปนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ได้ฟิล์มแบรนด์ สาม เอ็ม กันร้อนได้ดี เทียบเท่ากับตัวท็อปรุ่น สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ เลยนะครับ จุดเด่นข้อที่สอง ได้ความเป็นส่วนตัวเป็นฟิล์มเซรามิกแท้นะครับ มืดนอกสว่างใน ข้อสามนะครับ ด้วยการติดไล่สเต็ปแบบนี้นะครับ จึงทำให้การขับขี่นะครับ ขับได้ง่าย ขับได้ทุกสภาพแสงนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสูตรที่ครบเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของเราเลย ต่อมามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับด้วยฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic ABSOLUTE นะครับ ก็ยังจะมีราคาที่สูงกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวติดฟิล์มรถยนต์ MG หก สุดท้ายเราก็ต้องมาดูที่ราคาติดฟิล์มกันนะครับ ด้วยราคาฟิล์ม สาม เอ็ม ABSOLUTE นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดพันถึงแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกระจกรถว่ามีการใช้ฟิล์มมากน้อยเพียงใดนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันของแท้นะครับของ สาม เอ็ม เลยให้ถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อกับช่างแขกได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หนึ่ง หรือว่าตัว ไลน์ at czfilm นะครับ แล้วก็สุดท้ายเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวรถยนต์ MG หก เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ